สวัสดีทุกคน Happy New Year ย้อนหลังด้วยนะคะ แหมย้อนไปสักครึ่งเดือนเลย คลิปนี้เราก็จะมาจัดชั้นหนังสือแล้วก็จะมีพาทัวร์ชั้นหนังสือกันด้วยนะคะ ซึ่งคลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อต้อนรับหนังสือที่น่าจะมาอีกเยอะเลยในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็คลิปนี้เรามีข่าวดีจะบอกด้วยนั่นคือตอนนี้เราได้มีอวตารเป็นของตัวเองแล้ว เย้ ซึ่งก็คือยายหัวเงินเงินที่ยืนอยู่กลางจอเนี่ยแหละ ต่อไปนี้เวลาทุกคนดูคลิปเราเนี่ยก็จะเหมือนได้เห็นหน้าเราไปด้วยนะ ใช่หรือเปล่า <laughs> โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องเอาหนังสือออกจากชั้นกันก่อน ทุกคนเห็นด้านหลังเรากันไหมนั่นก็คือชั้นหนังสือของเราที่ ตอนยังไม่ได้จัดนั่นเอง จะเห็นว่าหนังสือเนี่ยคือวางกันแน่นเลยนะ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่หนังสือเนี่ยแทรกอยู่เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราก็จะเอาของพวกนี้ออกจากตู้กันก่อน และนี่ก็คือตู้หนังสือที่เราได้เอาหนังสือออกหมดแล้วนะคะ จะเห็นว่าเอ่อด้านในของตู้เนี่ยมีคราบดำๆด้วยนะ แล้วชั้นก็งอด้วย เราก็เลยได้ทำการเอาชั้นเนี่ยกลับด้านนะคะ เพื่อให้อีกด้านหนึ่งอ่ะ มันรับน้ำหนักหนังสือแทน เราทำอย่างนี้ทุกปีนะ ต้องสลับชั้นทุกปีไม่นั้นเดี๋ยวชั้นอ่ะมันจะงอแล้วก็หักลงไป โอเค และนี่ก็คือชั้นหนังสือหลังจากที่เช็ดทำความสะอาดเอาฝุ่นคราบดำๆออกแล้ว ก็ดูไม่ได้สะอาดขึ้นเท่าไหร่นะ แต่ก็ดีกว่าเดิมหน่อย และนี่หลังจากผ่านไปสองชั่วโมงนะคะ เราก็ได้เริ่มทำการทยอยเอาหนังสือเนี่ยจัดเข้าชั้น โดยการมีสลับชั้นหนังสือกันด้วยนะคะ แบบหนังสือที่อยู่ฝั่งขวาก็ย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายให้มันเป็นหมวดเดียวกันอะไรประมาณนี้ นี่แล้วก็ผ่านไปอีกประมาณสองชั่วโมงนะ ความคืบหน้าก็คือเพิ่งจะได้แค่นี้นะ ยังไม่ถึงครึ่งตู้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องทำการ เอ่อ เช็ดซองพลาสติกแต่ละซองที่ห่อหนังสืออยู่ด้วย แต่แต่และนี่ก็คือหลังจากที่จัดเสร็จแล้ว เป็นไงกันบ้างเอ่ย คือเราใช้เวลาจัดชั้นหนังสือนานมากเลยจากเที่ยงอ่ะจนถึงมืด ตอนนี้แสงในคลิปเนี่ยก็เลยเปลี่ยนแล้วนะคะ แต่ก็ เอ่อ ชั้นเนี่ยก็ดูโล่งขึ้น เอาของอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับหนังสือเนี่ยออกหมดเลย ตอนนี้ก็เลยเหลือแต่หนังสือแล้วก็มีพื้นที่ว่างให้เราใส่หนังสือใหม่เข้าไปด้วย มีน้องแมวด้วย โอเค เรามาเริ่มทวนชั้นหนังสือกันเลยดีกว่า เริ่มจากชั้นล่างสุดของตู้ใบแรกนะ ซึ่งชั้นล่างสุดเนี่ยเราจะเอาไว้เก็บพวกบล็อกหนังสือ ซึ่งบล็อกในตู้นี้ก็จะมีเอ่อเรื่องกาลิน ซึ่งในกล่องไม่ <laughs> ในบล็อกไม่ได้มีแต่กาลินนะ เพราะว่ายังซื้อไม่จบ นี่ บล็อกนี้คือเราชอบมากเลยนะทุกคน เพราะว่ามันมีเอ่อลูกเล่นตรงที่มันมีโซ่คล้องรอบๆบล็อก แล้วก็มีจี้รูปผีเสื้อด้วย จริงๆอยากให้บล็อกทุกเรื่องทำแบบนี้นะ แบบมีกิมมิคอะไรเล็กๆใส่เข้ามาที่ไม่ใช่แค่บล็อกเฉยๆ แต่ก็อย่างว่าแหละราคามันก็น่าจะสูงขึ้น อ่า ตู้ใบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นบล็อกเกี่ยวกับหนังสือพวกแฟนตาซีอะไรอย่างนี้นะ และอันนี้ก็คือบล็อกแฮร์รี่พอตเตอร์ ชั้นที่สองของตู้ใบแรกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บพวกหนังสือนิยายของสำนักพิมพ์ หนึ่งหนึ่งหกแปด แล้วก็ World Fantasy อะไรพวกนี้ อันนี้เป็นหนังสือที่เป็นรูปภาพอาหารนะคะ ไม่ใช่หนังสือทำอาหารนะ เป็นรูปภาพอาหาร และนี่ก็คือกล่องเอาไว้สำหรับเก็บที่คั่นหนังสือในตู้ใบแรกทางด้านขวานี้เป็นหนังสือที่เราแยกไว้สำหรับเอ่อขายต่อหรือว่าบริจาคนะคะ ก็คือซื้อมาซ้ำนั่นเอง มาถึงชั้นที่สาม นี่ก็คือเป็นสำนักพิมพ์ภูนิก้าล้วนๆเลย มันจะมีช่วงอายุช่วงหนึ่งนะที่แบบบ้านิยาย black fantasy มากๆอ่ะ black fantasy คืออะไรก็แบบแวมไพร์ผีดิบนู่นนี่นั่นที่เป็นแบบแฟนตาซีแต่ว่าเป็นทางสาย dark dark อ่ะถ้าเป็นสายสว่างก็พวกอะไรอะ fairy tale อะไรพวกเนี้ยนางฟ้าอะไรเงี้ยแต่นี่คือบ้าพวกสาย dark มาถึงชั้นที่สี่ ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ช่วงนี้อยู่บ่อยมาก คือหยิบหนังสือบ่อยมาก ก็คือชั้นของนิยายพวกสืบสวนแล้วก็สยองขวัญหรือว่าผีนั่นเอง อันนี้คือซื้อมายังไม่ได้อ่านเลยนะ บ้านคนผี ชอบหน้าปกมากๆ ส่วนด้านนี้ก็เป็นเอ่อสืบสวนแต่ว่าเป็นแปลญี่ปุ่น นี้แล้วก็มาถึงเรื่องนี้เรื่องที่ตอนนี้เราติดงอมแงมเลยนะ แล้วก็พูดถึงบ่อยมาก พูดถึงแทบจะทุกคลิปเลย เมื่อผมเป็นเจ้าของคฤหาสน์สยองขวัญ ซึ่งตอนนี้มีออกมาถึงเล่มเจ็ดแล้ว ที่ชอบมากๆเพราะว่าเราไม่ได้อ่านนิยายที่แบบให้ความรู้สึกแบบนี้นานแล้วอะ เมื่อก่อนมันจะมีนิยายสยองขวัญที่แปลจากจีน แปลจากไต้หวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เหมือนไม่ค่อยมีสำนักพิมพ์ไหนซื้อมาทำเลยนะ พอเจอเรื่องนี้ก็เลยแบบมันทัดใจมาก พูดบ่อยมาก อะไรนี่คือหนังสือที่อยู่แถวข้างใน แต่ละชั้นเนี่ยเราจะวางหนังสือซ้อนกันสองแถวนะคะ ข้างในกับข้างนอก นี่ลงทุนเอาข้างนอกออกเพื่อถ่ายให้ดูให้เห็นข้างในเลยนะ แล้วก็ชั้นต่อไป ชั้นนี้จะเป็นหนังสือแนวให้กำลังใจหรือว่าแนวสปริงบุ๊กอะ ทุกคนพอนึกออกกันไหม ถ้าเกิดไปส่องสำนักพิมพ์สปริงบุ๊กก็จะเห็นว่าเป็นหนังสือแนวนั้นแหละ และนี่คือเรื่องที่เราชอบ ถั่วงอกกับหัวไฟนะคะ นี่คือเล่มล่าสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจ บังเอิญไปเจอที่งานมหกรรมนิยายนานาชาติ แล้วก็เออเล่มนี้ฉันยังไม่มีนี่นา อันนี้คือหนังสือที่เราอยากแนะนำทุกคนเลยนะ เป็นเหมือนพจนานุกรมเครื่องเขียน ข้างในก็จะเป็นภาพวาด ภาพวาดเครื่องเขียนนะ ซึ่งเล่มแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับพวกดินสอปากกาอะไรพวกนี้ คือเจ้าของหนังสือเล่มนี้เขาเป็นนักวาดนะ นักวาดภาพ ข้างในก็จะเป็นภาพวาดเครื่องเขียนที่เขาใช้ นี่ก็เป็นอีกสำนักพิมพ์หนึ่งที่ชอบนะคะ แล้วก็ชั้นต่อไปชั้นบนสุด คือข้างบนเนี่ยมันติดขื่อใช่ไหม มันวางหนังสือนิยายไม่ได้ทุกคน เราก็เลยเอามาเก็บหนังสือการ์ตูนแทน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องที่ยังออกไม่จบนะ แล้วหวั่นใจมากเลยว่าสำนักพิมพ์จะเท แต่คงไม่เทหรอก อย่าง Spy X Family นี่ก็เพิ่งสร้างอนิเมะไปก็ดัง คือดังมากอยู่ อะไรนี่ก็แถวข้างใน ทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่าเรามีหนังสือการ์ตูนน้อยนะ จริงๆ คือเรามีกล่องอีกใบหนึ่งเว้ยที่ ที่ใหญ่มากๆอ่ะ เอาไว้เก็บหนังสือการ์ตูน แต่พวกนั้นก็คือหนังสือการ์ตูนที่อ่านจบแล้วอะไรอย่างงี้ไง ออกจบแล้ว ที่อยู่บนชั้นนี่คือหนังสือที่เรายังอ่านอยู่ กำลังอ่านอยู่ นี้เรามาถึงตู้ใบต่อไป ตู้ใบนี้จะเป็น เอ่อ จะเป็นหมวดนิยายวายแล้วนะ วายทั้งตู้เลย ข้างล่างนี่ก็จะเป็นบล็อกนิยายวาย เห็นแค่บล็อกทุกคนพอรู้กันไหมว่าเรื่องอะไรบ้าง แต่ด้านขวานี่มีแอบเก็บ ดี วี ดี การ์ตูนรีบอนนิดนึงนะ ชั้นนี้ส่วนใหญ่เป็นสำนักพิมพ์ Everwise นะ บางเรื่องซื้อมาก็คือ ไม่ใช่บางเรื่องสิ หลายเรื่องเลยซื้อมาก็คือยังไม่ได้อ่าน อย่างไอ้กองนี้ก็คือซื้อมาก็ยังไม่ได้อ่านนะ บล็อกคือเก็บข้างล่างไม่หมดก็ต้องมีเอาขึ้นมาข้างบนบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้ชั้นล่างๆนะ เพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะ จะทำให้ตู้เสียเร็ว เหยียบสองข้างบนเล็กน้อย ยังไม่ได้อ่านทั้งนั้นเลยนะทุกคน ยังไม่ได้อ่าน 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 ส่วนใหญ่ก็คือยังอยู่ในซีลอยู่เลยอะ ด้านขวาก็จะมีสำนักพิมพ์อื่นๆแทรกเล็กน้อย แล้วก็มาถึงชั้นนี้ ชั้นนี้จะเป็นของสำนักพิมพ์โรสทั้งชั้นเลยนะ โรสนี่เป็นสำนักพิมพ์เดียวเลยที่ยกชั้นให้ทั้งชั้นเลย เพราะว่าเราซื้อหนังสือกับสำนักพิมพ์นี้ค่อนข้างเยอะ นี่ก็คือยังไม่ได้อ่านทั้งนั้นเลยนะทุกคน เรื่องโอตาคุวันสิ้นโลก อ่าและนี่ก็คือหนังสือที่อยู่ข้างในนะคะ สำนักพิมพ์ของโรสล้วนๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่ยังไม่ได้อ่านเลย เอส ซี ไอ เนี่ยก็ยังไม่ได้อ่านนะ ซื้อมาตั้งสิบเล่มแล้ว มาถึงชั้นต่อไป ข้างหน้านี่เป็นของ Official จากเรื่องนักรบพเนจรนะ ยังไม่มีที่เก็บก็เลย ฝากวางไว้หน่อย ส่วนด้านขวานี้ก็คือจากการ unbox ไปในคลิปที่แล้วนะ ก็ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยสักอย่าง ฝากวางไว้อีกเหมือนเดิม วางไว้ให้ฝุ่นมันเกาะเล่นๆ อันนี้ก็คือกล่องสำหรับใส่ที่คั่นหนังสือหรือโปสการ์ดในตู้ใบนี้นะคะ ข้างบนนี้ก็ยังมีบล็อกนะ มันวางไม่หมดจริงๆทุกคน คือบล็อกเยอะมากอะ ส่วนใหญ่ชั้นนี้จะเป็นหนังสือของเซนบุ๊กนะคะ มาถึงชั้นต่อไป อันนี้คือหลุดออกจากนิยายวายแล้วนะ จะเป็นพวกนิยาย นิยายแปล มีทั้งสืบสวน แล้วก็ เอ่อ แนวอบอุ่นหัวใจอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่นิยายแปลญี่ปุ่นจะเป็นแนวนี้กันหมดเลยนะ แบบ อบอุ่นหัวใจ ให้แง่มุมกับชีวิตอะไรประมาณเนี้ย มาถึงชั้นสุดท้าย คือบนเนี้ยอย่างที่บอกว่า เอ่อ เดี๋ยวขอหยุดแป๊บนึง ด้วยความสูงของชั้นน่ะมันจำกัดใช่ไหมล่ะ มันวางอะไรไม่ได้เลยนอกจากหนังสือการ์ตูน ซึ่งตอนเนี้ยก็ไม่มีหนังสือการ์ตูนให้ใส่เราก็เลยเอา figure มาใส่ก่อน ข้างหน้าที่เห็นนี่เป็น figure เรื่องนักรบพเนจรนะคะ น้องน่ารักมากๆเลย อ่ะ ส่วนแปรงนี่เราไม่ได้เอาไว้แต่งหน้านะ แต่ว่าเราเอามาปัดฝุ่นน้อง นี่เป็นไง ปัดโชว์ไปที อ่า จบแล้วจ้ากับการพาทัวร์ชั้นหนังสือของเรา อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับ เทียบกับหลายๆคนใน ใน Twitter เรานะ ที่เขาก็เป็นสายอ่านหนังสือแบบจริงๆจังๆเหมือนกันนะ บางคนก็คือถึงขนาดมีห้อง ส่วนตัว ห้องหนังสือส่วนตัวเป็นของตัวเองเลย คือหนังสือทั้งห้องอะทุกคนคิดดูสิ พอเทียบกับของเราคือเราคิดว่าหนังสือเราเยอะแล้วใช่ไหม แต่พอเทียบกับของเขาแล้วคือ เราดูเด็กน้อยไปเลยอะ โอเค คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ถ้าเราพูดเร็วเกินไปนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปต่อไปของเราน่าจะเป็นคลิป unbox หนังสือนะ เป็นหนังสือที่ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วจนลากยาวมาถึงมกราปีนี้ก็คือยังไม่ได้แกะเลย ตอนนี้กล่องพัสดุเต็มบ้านเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบคลิปพาทัวร์ชั้นหนังสือแบบนี้ ก็คิดว่าน่าจะได้ ถ่ายคลิปทัวร์ชั้นหนังสือแบบนี้อีก ต้นปีหน้านะ ถ่ายสัก ปีละคลิปแล้วกัน พาทัวร์ชั้นหนังสือ จะทัวร์อะไรกันบ่อยๆ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย